สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสาวน้อยคนเก่งอายุเพียง 15 ปี จากจังหวัดนนทบุรี น้องยู่อี่ไมค์หมดหนี้มหาโชค น้องยู่อี่พิชญาภัค สาวน้อยวัย 15 ปี จากจังหวัดนนทบุรี เธอเดินตามความฝัน อยากเป็นนักร้องดัง เดินสายร้องเพลงตามความฝัน อยากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง สวย เสียงดี เสียงไพเราะสุดยอด ขอให้ประสบความสำเร็จเร็วๆ น้องมีความพร้อมทุกอย่างแล้ว สุดยอดสมบูรณ์แบบทุกอย่าง เสียงสดใสไพเราะ เพราะพริ้งเป็นธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือพรสวรรค์ ยากที่จะหาใครร้องเหมือน น้องยู่อี่ในชั่วโมงนี้ ร้องเพลงเพราะสุดๆ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคม 2568 น้องยู่อี่ครองแชมป์ไมค์หมดหนี้มหาโชค 20 สมัย พร้อมเงินรางวัลสะสมทั้งหมด 434,550 บาท แอดขอให้น้องยู่อี่ครองแชมป์ต่อไปเรื่อยๆ ยาวๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อๆแม่ๆ FC รอชม รอเชียร์ หน้าจอรายการไมค์หมดหนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา 18 นาฬิกา ช่อง workpoint 23 สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้มีความสุขกับการชมน้องยู่อี่กันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป ให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้พ่อๆแม่ๆแฟนคลับทุกๆท่าน มีความสุขเดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ